กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง กับสบายดีเอฟซีทุกท่านเด้อ พบพ้อกับช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคือเก่าเนาะป้าลุง <coughs> ตอนนี้กำลังซุมแซวกันพี่น้อง ซุมแซวกันเรื่องสิซื้อกองบอกกองบุญ แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะสิเอาสองกอง และป้าน่ะสิเอากองหนึ่ง และแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะสิซื้อให้อันเพิ่นผู้เสียนำ ปู่เพิ่นผู้เสียนะ บ่เคยเฮ็ดนำจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ
เอาแล้วเฮาไปซื้อเอาบ่อนนั้น เฮาสิได้เงินนำ หรือว่าจะเอาอยู่นี่ครับ
เฮาสิเอาสองกอง ผู้ใดอยากโมทนานำก็โมทนามาเด้อ ป้าลุงเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะสิตั้งกองบุญน่ะสองกอง
ของบุญก็บ่เอาบัด
สองกอง แต่ว่าเฮาบ่มีเงินแบบว่าสิซื้อสดดอกเนาะ เฮาแบบว่าเฮาไปเช่าเขานี่แหละ แต่ว่ากองหนึ่งสิประมาณ 2,000 นี่แหละป้าลุงเอ้ย แต่แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะสิเอาสองกองเนาะ เฮ็ดให้ปู่กับย่า เฮ็ดให้เพิ่น
ไปซื้อของเพิ่นแน่ ของเฮาใจเพิ่นหนักนี่ เพิ่นบ่เอาก็เพิ่นลงวัดนี้ เอาเงินเพิ่นได้ คันซื้ออยู่นี่เบิดนั่น คันเพิ่นว่าบ่เอา เพิ่นบ่ได้หยัง เว้าพื้นลิ้นซื่อๆ เว้าพื้นลิ้น
คือบ่แล้ว หมูกัดยังอยากให้ อยากให้ ยังอยากไปเว้าอยู่
เอ้า เงินอยู่ไส ได้แต่ในบาทนั่นแหละ ตัวซื้อของ
ธรรมดาแหละจังแน่
ของเรา เขาไปซื้อเลย ของเขาจ่ายเนาะ ก็ได้อยู่แล้ว เงินในบาทก็ได้ เอาเงินตัวซื้อของบุญน่ะมันบ่ได้ ของเขาให้ไปแล้ว แม่นแล้วว่ะ
นั่นแหละ เพื่อนบ่ได้ เพื่อนเด็กมันน่ะ เพิ่นยังเอาเงิน เพิ่นจะมอบให้วัดบ้านเฮา เรื่องของเพิ่นก็ยังดีอยู่ได้
เขาเจ้าซุมแซวกันพี่น้องเอ้ย ซุมแซวเรื่องพี่น้องว่าสิซื้อกองบุญจักกอง เฮ็ดจักกอง ว่าลูกคนนี้เฮ็ดจักกอง ว่าลูกคนนั้นเฮ็ดจักกองเนาะ ลูกมีสองคนนะพี่น้องเนาะ แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดให้ปู่เฮาเลย ปู่เฮาผู้เสียไปแล้ว
ยากดอก เฮาไปนะ มันหลาย ยกตัวอย่างว่า เฮาสิตั้งมื้อนี้เลยนี่ ตั้งมื้อนี้ เฮาไปซื้อแต่ว่านี่
สบายดีป้าลุงเลยน้อง
สบายดี
สบายดีป้าลุงไว้ลูกไว้
สบายดีป้าลุง อ่ะ สบายดีก่อน สบายดีสวยก่อน
ลาสิไปไสอันนี้นะ อย่าเฮ็ด อย่าเฮ็ด ดื้อนั่น
เอาหวัดดีป้าลุงก่อนนะ
หวัดดีป้าลุง
อ่ะ ยิ้มหวานๆ ปิ๊งๆ ให้ป้าลุงเบิ่งนะลูก
ให้ปิ๊งปิ๊งปิ๊งก่อน ปิ๊งก่อน
ปิ๊งปิ๊งนำลูก
เห็นบ่
ไปลูก ลูกสิลูก ลูก โอ้ย
เฮาบ่แม่นเฮาตั้ง
ของแนว บ้านเฮาตั้งบุญได้ฉันไว้ใช้ฉัน
มาแล้วเฮาปะไว้แล้ว เฮานี่
ไว้
หยังบ่พอเฮาก็หาใช้ เข้าใจแล้วบ่เทียนหยังบ่พอแล้วหาใช้
คันไปเอานั่น
อย่าลืมศิลวัต
เขาซ้อเบิ่งรอบ
ศิลวัตผู้ที่เขาฮู้จัก
590,000
ว่าอันนั้นอันนี้
ยัง ไล่เงินเวียดบ่
มักข้าวมักล่าง
แล้วเงินเฉพาะบ้านเฮา
เฮ็ดแบบใด มันมีบ่ได้ผู้ตั้งของบุญน่ะ
2,590,000
ต้นกล้วยต้นอ้อย
590,000
เขาก็เตรียมไว้ตั้งแต่วันคานที่นั่น ว่านั่นนี่
คันบ่มีกะเดี๋ยวนี้มันกะเขาเอาน้ำหวานกะต่างเอา
นั่นเด้อ เบิ่งมักข้าวมักล่างเบิ่ง
เรียนเลย
เม่งเม่งสี่ ตีนกับข้าวสี่หน่วย นั่นเด้อ ว่ามัน
เจ้าจดนี่ได้บ่
มีหาชื่อแล้ว
จดแต่ละครอบครัวนะว่าครอบครัวจักคนจักคนแล้วเขายังไล่ เอ้ามันก็สิหลายเฮือนในจังเก้งก็80เฮือนสมมุติ เฮาก็จดได้สมมุติว่าเฮือนนี่8คนเฮาก็เขียน8เขียนใส่เจี้ยกัน ไล่เบิ่ง ไล่เบิ่ง ไล่เริ่มต้นโลด เริ่มต้น อยู่นี่เนาะ ห้องนี้น่ะมัน4คน อันนี้เพิ่มรายการเงินแม่นบ่ นี่พวกนี้มีแต่อยู่นี่โลดแม่นบ่ นี่4
ทั้งสองต้นทั้งสองพอเลยแนวนี้
ก็เฮ็ดนำกันแล้ว
เฮ็ดนำกันบ่ได้ว่าให้แยกนั่นแยกนี่
ตัวนี้เฮ็ด อืม
เฮ็ดผู้ละอันผู้ละอันโลดแล้วก็กองบุญกับของยายก็ความต้นแนวนี้นะ
อืม
พอเพิ่นจากกันไปทั้งสองแล้วอันนี้ก็เฮ็ดให้มันอันนี้โลด
บ่อีตานะเฮาบอกบ่เฮาเว้าว่าเฮาสิเฮ็ดน่ะนะยาเขียว คืออีตาเฮาเนี่ยเฮาว่าเฮาสิเฮ็ดเฮาบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อเฮาเลยสิเฮ็ดเลยบัดนี้เนาะ
เอาได้โอกาสแล้วก็เฮ็ดล่ะ
เฮ็ดนำเพิ่นเลย
เฮ็ดนำเพิ่นโลดล่ะ ก็เฮ็ดนี่แหละเฮาก็เฮ็ดแต่ว่าเฮาเฮ็ดเป็นต้น
อืม
บังเอาได้คือกันหมด
อืม อืม พี่น้องตอนนี้กำลังพี่น้องมาซุมแซวกันเนาะว่าสิเอากองบุญถามลูกถามเต้าของยายว่าสิเอาจักกองผู้นั้นจักกองผู้นี้จักกองเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดอยากโมทนานำแม่น้องแก้มบุ๋มก็โมทนาเข้ามาได้เด้อป้าลุงเอ้ย แม่น้องแก้มบุ๋มน่ะสิตั้งกองบุญสองกองเด้อ ป้าน่ะกองหนึ่งผู้ใดสิโมทนานำก็เอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เลขเมื่อวานนี่ป้าผู้ใดบ่ซื้อในคลิปแม่น้องแก้มบุ๋มน่ะเสียใจเด้อพี่น้องเลขเมื่อวานนี่เนาะ เฮาน่ะบ่เป็นคนมักเลขปานใดเฮาซื้อบ่เคยถูกเฮาล่ะบ่ซื้อเมื่อวานนี่
โอ้ยเขาบ่
โอ้แล้วแค่นึงยังบ่ไปได้เฮา แค่เขาบ่ไปเขาบ่ได้กินครบถิ่ม
เสียงซุ่มแซวกันพี่น้องเอ้ย
ทูจาเอาลูกทูจาแพงก่อนแพงก่อน
ทุจ้าก่อน
คนก็ได้สองคน
เอาอันหนึ่งเดี๋ยว เอาไปเรามาให้กิน ใบพุรกรรม
ปูแปยังอยู่บ่มากระโพดนะ ยังเลยสิอีแม่อีเนยสิมาเอามาซื้อมากิน
มาเท่าไหร่
จักมันโทรมาอยู่เมืองใดนี่
มานั่งลูกมานั่งถือไหม
เดี๋ยวนี้ เอาสิโทรถามมันดอกแป๊บหนึงตะวันซินพุ่นเลย อันนี้คือพ่อลูกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่น
สวัสดีป้าลุงนะเฮ้ย
ไปเอารถรถ
กินในต้ม
กินเลยบ่าของไปแซ่บของไป
ลง
นี่แม่งบ่มาเลยมาเนี่ยลิ้นไผ่ก็เสีย
อ้าวพอไปเลย
เอ้ยชั่วดี
ก็บ่ได้มันจะพันไม่กิน
อ้าวลูกชายเราเอง
นี่แหละจังไว้เขาเมื่อเอาคนมาเดี๋ยวนี้ไปเบิ่งซ่าเลยฮักพลอยอยู่ฮะจังไว้ก็ได้เขาเห็นไม่ได้
วาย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 ยองยอง
เขาว่าทางเล็กปิ้งพวก
ในตำและแฉะเบิ่งในกินเนี่ย
ทางขึ้น
กินฮะ
แต่ก้นน่ะแล้วทอดออกมันมีน้ำเขายังมิดบ่ได้เขาก็ได้เนี่ย
เอาหยังคำบ่นั่นกับเอาแบบมีเล็กนี่เนาะเขามีเล็กเขาแบบเขาทางเข้าไปแล้วมันมาแล้วมันก็บัด
เนี่ยมื้อนี้ฮะว่าสิเอาเล็กตัวนี้เทคานนี่เล็กตัวนี้ไปใส่ นี่ฮะสิเอาออกไปเฮ็ด
เขากองเขาทอแล้ววานนี่ทอน้อยและจำอันนี้แล้ววันนี้เขาสิใส่
มื้อนี้สิเดินอีกสี่
เดินอีกในทอนะ
สิรวมทั้งท่อใหญ่อีกสิเอาท่อใหญ่อีก
มึงอย่าเมามึงอย่าเมาหยอง
คันได้ท่อใหญ่ตัวนั้นบ่เกินช่องมื้อนะ
โอ้ย
คืนหนึ่งมื้อหนึ่งก็ได้แล้วนั่น
นั่นได้สี่ท่อก
ว่าฮอตโฟม
ทำอยู่แล้วอะท่อใหญ่นะ
พันมันเอาพันดีๆดิผมก็เป็นเสียหมูกระลองของแข็ง
อืม
พันมันดีเลยมันงามมันเป็นลูกต้นให้งาม
อืม
มีเงินเลขอยู่บ่นะคันบ่มีละมาพี่เด้อ
นะที่มาเชิญ
ปกตินั่น
บ่แล้วหมู
เอาหัวหางให้กินซะก่อนเป่าหนึ่งให้มันเบิดเป่าหนึ่ง
45
บ่ได้นะไม่อ้ายไล่แต่40นะ34 45บ่เคยได้จะเกือบ่ได้ให้
เปลี่ยนว่านนี่เด้ละเปลี่ยน
ไก่เขาเหงาไก่เขาตายอย่าเอาไปเตะนะเด้อ
พังเมืองกองมันสิบกหรือบ่
บ่บกก็มันคำมันเคลื่อนออกจากไม้หลายก็ได้อยู่
เออมันเคลื่อนแล้วเขากองวานเนี่ยลงที่
อืม
มาพี่ เอามาพี่ มา
ก็บักตู้นะ 2 แผ่น
เออ ธรรมดาไปให้พวกนั้นเบิดก็
ไปอยู่กับพ่อนี่แม่
ลุกนี่แหละหมอนี่นะ ท่อใหญ่นะ เขามาทางบ่ได้ เดี๋ยวนี้นะ จักมันเป็นพี่ช่าง
เอาเงินนั้นนำแม่อีนี่ก็เอาบ่
จักมันหยังอัน
พ่อมันเอานำเฮา 200,000 หว่า
โอ้ เขาว่าเอาหมดมื้อ ว่า
อาจารย์แม่นบ่จ๊ะ
บ่มา
แม่นบ่
ทางบ่ไปบ่มาหั่นน่ะ
ที่เอานำข่อย
พัดอยู่เขาว่าจะถอดตัวนั้นออก เขาจะตัดอยู่บนคองอ
ถามลาว พี่น้อง คลิปนี้เฮาก็จะดำลาพาจากแล้วเด้อ ป้าลุงเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่น้องแก้มบุ๋มแหน่เด้อ ผู้ใหญ่ใจดีคนใดสิโมทนานำแม่น้องแก้มบุ๋มก็โมทนาเข้ามาได้เด้อ ป้าลุงเอ้ย สบายดี